โอ้ได้ได้
นายสวัสดีพี่บอย อุ้ยโอเค เจอกันลูก โอเคนะคะ
ผมเรื่องที่แบบเออผมขายรถ
เออ
จริงๆผมมันเป็นเรื่องปกติของชีวิตผมมากเลยคือแบบคนชอบรถรู้กันก็ซื้อมาขายไปอะไรเงี้ยแล้วหลังๆเรามีบ้านเราก็อยากเออทำบ้านเราให้เสร็จด้วยเนาะแต่ว่าวันหน้าผมก็มันก็เป็นเรื่องปกติอะซื้อมาขายไปอะเนาะแต่ว่าเรื่องที่เอ่อที่มีอะไรนะบอกว่าผมอะไรนะเอาไป
ไปเปย์ผู้หญิงผู้หญิง
เปย์ผู้หญิงใช่ไหม เอออันนี้อยากขอเคลียร์ก่อนนะเนาะเพื่อที่แบบให้ทุกคนได้เข้าใจตรงกันก็ จริงๆผมก็โดนสอนมาให้เป็นสุภาพบุรุษตั้งแต่เด็กเฟิร์นก็ทำงานมาตลอดยี่สิบปีเขาแบบ เขาเป็นคนน่ารักแล้วก็กตัญญูกับครอบครัวมาตลอดนะเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องการดูแลผู้หญิงของผมเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติของผู้ชายที่ทำกันแต่เฟิร์นเป็นคนที่แฟร์มากนะครับเพราะฉะนั้นไม่อยากให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ข่าวนี้ออกไปอีกนะครับก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับผม
ยังมีอะไรไม่สบายใจอีกไหมลูก
อะไรนะ
ยังมีอะไรไม่
ไม่
ไม่ได้อยาก
สบายใจ
เมื่อกี้อยากให้น้องนายพูดทุกอย่างให้หมด
พูดนะ
มันจะได้แบบจบเรื่องทุกอย่างอะไรเงี้ยที่มันค้างคาใจเรา
หรอ ขอคิดก่อนนะ อืมมันมันก็ไม่มีแล้วแหละก็ขอต่อไปนี้ก็ขอให้แบบเป็นกำลังใจให้กันละกันแล้วก็ ขอให้แบบเหมือนมอบแต่สิ่งดีๆให้กันแล้วก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ทั้งผมและเฟิร์นแหละครับผมแล้วก็เดี๋ยวรอรอฟังเฟิร์นออกมาพูดว่ายังไงต่อไปนี้ก็ขอให้แบบเออทุกคนมีทัศนคติที่ดีแล้วก็มอบกำลังใจให้มอบความรักให้กันและกันทุกคนละกันครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณคร
เรียบร้อยัเก่งมากลูก
บขอบคุณครับได้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ได้ครับ
สี่ปีสี่ปี ลูกเพจจะเป็นคนตลกเหมือนกันนะ เอออาจจะเป็นการเปิดตัว เอ็ม วี ซีรีส์หนังใหม่อะไรก็ได้นะ ทำไมมองไม่เห็นยอดอะ
สอง
สามแสนคน
ค่ะค่ะ
มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ
ต้องพิมพ์มา
พี่หนุ่มสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อะไรนะ
เดี๋ยวเรารีบเลยค่ะอย่าเพิ่งถ่าย
เดี๋ยวเพิ่งรีบ
ได้ได้
วันนี้ทุกคนมาให้กำลังใจเธอ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่ที่มาวันนี้มากเลยครับ น่ารักกันสุดๆเลย
งั้นขออนุญาต
เริ่มเลยนะคะ
ได้ครับได้
อยากพูดอะไรพูดเลย
ให้
ได้
น้องนายชี้แจงในส่วนของนาย
ได้ได้เลยก่อนอื่นขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ที่มาในวันนี้แบบโอ้ดีใจมากแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ในตลอดช่วงระยะที่ผ่านมาอย่างเงี้ยก็จริงๆเอ่อที่ที่ผมออกมาพูดในวันนี้เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนได้ฟังจากปากผมเองนั่นแหละเนาะเพราะที่ผ่านมามันก็จะมีกระแสข่าวมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันออกมาแล้วมันกระทบจิตใจของคนที่ผมรักทุกคน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของผมคุณแม่หรือว่าครอบครัวของเฟิร์นอะไรเงี้ยก็ อยากให้ทุกคนได้ฟังจากปากผมเองดีกว่านะครับแล้วก็ที่ผ่านมา ผมก็อาจจะยังไม่ได้ออกมาทันทีอะเนาะเพราะว่าผมก็มีหน้าที่ของผมยังคงต้องทำงานปกติ แล้วก็เอ่ออย่างที่แจ้งไปให้ทุกคนได้ทราบอะครับว่าเออผมก็พยายามเอ่อบริหารจัดการสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็วันนี้ก็ได้ออกมาชี้แจงด้วยตัวเองแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ที่ที่ให้กำลังใจแล้วก็รอมาวันนี้นะครับ ก็เอ่อจากสิ่งที่ ที่ที่เป็น
กระแสข่าว
กระแสข่าวอะครับก็ ก็ต้องพูดตรงๆว่าตอนนี้เหมือนผมกับเฟิร์นก็ทำความเข้าใจแล้วก็เอ่อทบทวนตลอดตอนนี้เราก็ได้ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันนะครับ ซึ่ง มัน มันมันเป็นอะไรที่น่ารักนะครับ เราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรเลย แต่ว่าเรามีแต่ความหวังดี ความจริงใจ มีแต่ความ ความหวังดีที่มอบให้กันตลอดเลยครับผมวันนี้เราก็เลยโอเคเราตัดสินใจถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันครับผม
ถ้าถามถึงสาเหตุหลักๆเลยอะค่ะที่ทำให้ต้องถอย
จุดที่ อ่าจุดที่ตัดสินใจแบบนี้คืออะไรเอ่ย
มันเกิดจากอะไรอะคะน้องนาย
อืมครับ <coughs> คือคืออย่างแรกเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเราสองคนเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องงานหน้าที่เราเป็นหลักมากอะเนาะพี่ๆหลายๆคนก็ทราบดีว่าเวลาเราทำงานมีคนรอร่วมงานกับเราเป็นร้อยคนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอะไรเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่หรือว่ามีสิ่งอะไรขึ้นก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าหน้าที่ของเราสำคัญมาก่อนเสมอนะครับซึ่งอะไรที่มันกระทบหน้าที่หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพูดคุยกันตลอดนะครับมันเป็นเรื่องปกติอะนะครับแล้วก็เรื่องเอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นหลายๆคนก็คงจะต้อง <laughs> เอ่อเหมือนมันมีข่าวออกไปหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็จะเพ่งไปที่แม่ผมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมซึ่งผมก็ต้องพูดตามตรงว่าตรงตรงเนี้ยนะครับผมก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการบริหารจัดการของตัวผมเองซึ่งมันไม่มีใครมันไม่มีใครที่ต้องโทษเลยนอกจากตัวผมเองที่ผ่านมาผมเอ่อเรียกว่าใช้คำว่า balance ความสัมพันธ์ได้ไม่ดีเองนะครับก็ประมาณนั้นแหละครับผมอืม
ตอนไหนหรือจุดไหนที่เรารู้สึกว่ามันมันถึงเวลาที่แบบต้องทบทวนความสัมพันธ์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนไหนล่ะ <laughs> เออมันมันบอกมันบอกไม่ได้หรอกครับว่าตอนไหนแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยผมที่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานของความรักแล้วก็ความหวังดีที่มอบให้กันตลอดไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ครับผมแล้วก็ครับโทษทีครับ
เรา เราเคยหาคำตอบไหมคะว่ามันมีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปรอดก่อนที่จะตัดสินใจจบแบบนี้
มีหาคำตอบไหมคือผมเชื่อว่าบางเรื่องเนี่ยมันมันมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของเหตุผลแล้วแหละแต่ตราบใดที่มันอยู่บนพื้นฐานของความรักความหวังดีความเข้าใจกันเนี่ยทุกอย่างมันเป็นเรื่องของของเวลาแล้วล่ะครับผมใช่ประมาณ
แสดงว่าที่ผ่านมาเราก็ยอมรับว่าตัวเราอาจจะ manage เวลาให้กับทางฝั่งของครอบครัวคือคุณแม่แล้วก็ทางน้องใบเฟิร์นเนี่ยได้ได้ไม่ดีพอมันเลยอาจจะเกิดปัญหาตรงนี้ด้วยหรือเปล่าคะที่นำมาสู่การที่จะต้องแบบว่าเออทบทวนความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
ตัดสินใจแบบนี้
อืมคือจริงๆต้องบอกก่อนว่าครอบครัวผมก็เหมือนครอบครัวปกติหลายๆคนน่ะแหละเราอยู่กันสองคนมาตั้งแต่เด็กอะเนาะแม่ผมก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เก่งมากแล้วก็เลี้ยงสู้ชีวิตมากอะนะครับผมอย่างที่หลายๆคนได้ติดตามอะนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อมันมีปัญหาเกิดขึ้นในครอบครัวเป็นเรื่องปกติเหมือนครอบครัวทั่วไปตัวผมเองก็มีปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมันยังยังแก้ได้บ้างแก้ไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเกิดขึ้นมานานแล้วล่ะครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่อันเนี้ยผมจะขอไม่ลงรายละเอียดแล้วก็ขอขอให้มันเป็นแบบสิ่งที่จะทำให้ไม่กระทบกับครอบครัวผมแล้วก็ต่อสภาพจิตใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันนะครับผม
ในวันที่นายตัดสินใจว่าโอเคเราจะต้องจัดการเรื่องนี้แล้วอะไรอะ
ครับผม
ทำไมถึงเลือกที่จะจัดการด้วยวิธีนี้อะคะมันไปไปต่อไม่ได้แล้วเหรอ
มันไม่ใช่ไปต่อไม่ได้ครับผมมันมันมีแต่ความหวังดีความจริงใจให้กันเฟิร์นเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆนะครับถ้าใครได้รู้จักเขาดีหรือติดตามมาตลอดเป็นคนที่กตัญญูกับครอบครัวมากเป็นผู้หญิงที่เอาความรู้สึกคนอื่นขึ้นมาก่อนตัวเองเสมอนะครับแล้วก็เอ่อ เขาเป็นคนเขาเป็นคนแบบคนเก่งนะครับผมเหมือนทำงานในวงการมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับมีมีแต่ความจริงใจที่มอบให้กับทุกคน แล้วก็ผมโชคดีนะที่ที่เราได้รู้จักกันมันเป็นเพื่อนกันถึงว่าเราได้ลองคบกันได้อะไรแล้วสุดท้ายมันมีแต่แบบความรู้สึกดีๆ มีแต่ memory ดีๆที่เกิดขึ้นนะครับทุกช่วงเวลามันเป็นช่วงที่ดีมากๆน่ารักมากๆเลยครับ แล้วก็มาวันนี้ผมก็แค่รู้สึกว่า เราก็พูดคุยกันอย่างความจริงใจ แล้วก็ใช้ความ ซื่อสัตย์ต่อกันที่เกิดขึ้น แล้วก็มีแต่ความหวังดี ไม่มีคำไหนนอกจากคำนั้นเลย ก็ได้ตกลงกัน แล้วก็แค่ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกัน แต่มันไม่ได้หมายความว่าในอนาคตเราจะแบบหรือว่าตอนนี้เราจะไม่ได้ส่งกำลังใจให้กันเลย เราจะแบบไม่ได้คุยกันเลย มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ เรายังคงมี
ช่วงที่ตัดสินใจว่าจะถอยมาเป็นเพื่อนกันเนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นหลังจากที่กลับมาจากทริปนั้นเลยหรือว่านานหรือยังคะหรือว่าเป็นช่วง
การ
commit แล้วว่าเป็นเพื่อนกันนะอย่างเงี้ย
มันก็หลังเลยครับผม แต่ผมขอไม่ลง detail เรื่องไทม์ไลน์แล้วแล้วกันเนาะอืมนั่นแหละครับ
อะไรที่เปราะบางที่สุดในการตัดสินใจครั้งเนี้ย
อะไรที่เปราะบางที่สุด ผมว่ามันไม่ได้มีอะไรเปราะบางนะครับ เพราะทุกอย่างมันเป็นความเข้าใจกัน อย่างที่ผมบอกไปว่าทุกอย่างอยู่บน พื้นฐานความเข้าใจกัน เพราะฉะนั้นคนรักกันหรือว่าอะไรก็ต้องฟังแล้วก็เข้าใจแล้วก็เคารพทุกคนนะครับการตัดสินใจ เพราะมันเป็นเรื่องปกติมากเลยครับผม แต่ว่าที่สำคัญก็นั่นแหละครับ มีแต่ความปรารถนาดีให้กันตลอด
ยากไหมครับนายเพราะว่าแบบตัดสินใจในช่วงเวลาที่เราเองก็ยังแบบดูยังมีความสุขอยู่มากๆอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนเป็นห่วงสภาพจิตใจของนายด้วย
ครับ
กับกับความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ผมก็บอกไม่ได้หรอกตัดสินใจอย่างที่บอกมันบางอย่างมันก็ใช้ มันอาจจะไม่มีเหตุผลนะครับผม แต่ว่าเราอยากเห็นคนที่เรารักมีความสุขนะ เราอยากเห็นคนที่เรารักมีแต่รอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันมันเป็นเรื่องปกติของชีวิต มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่เสมอ เพราะฉะนั้น อยู่ที่ใจเราว่าเราปรับตัวเข้าหามันหามันยังไง เรา ยอมรับมันได้ไหม แต่ว่าผมรู้สึกว่า ผมก็ใช้ชีวิตโดยแบบ ใช้หลักการแบบการเปลี่ยนแปลงของชีวิตมันอยู่เสมอ มันเป็นเรื่องปกติที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับ
สภาพจิตใจถือว่าโอเคไหมคะเพราะหลายคนเป็นห่วงน้องนายเหมือนกันกับ
ได้คุยกัน
ครับ
สภาพจิตใจของเราเลยเพราะว่าเราก็เหมือนคนกลางนิดนึงเนาะอะไร
ครับ ถามถึงสภาพจิตใจเหรอครับ ก็ ผมเชื่อว่าถ้ามันเกิดเรื่องแบบนี้มันก็ต้องไม่มีใครโอเคอยู่แล้วแหละ เป็นปกติของมนุษย์ที่มันจะแบบเรียนรู้การเสียใจการที่แบบอะไรต่างๆ เกิดขึ้นอย่างเงี้ย แต่ทุกอย่างมันก็คือการเติบโตของคนคนหนึ่งที่มันจะต้องเจอนะครับ แล้วก็เอ่อ ผมโชคดีที่มีกำลังใจดี มีคนรอบข้างที่น่ารัก มีทั้งคนรอบข้างฝั่งผม มีคนรอบข้างเอ่อเฟิร์น มีทุกคนที่แบบมีแต่ความหวังดีแล้วส่งกำลังใจให้เราทั้งคู่ ผมมองว่าอะไรตรงนี้เป็นสิ่งที่แบบ มีค่ามากๆ มากๆมากๆเลยครับผม
นายดูแลนายดูแลความรู้สึกตัวเองยังไงตอนเนี้ย
ได้คุยกับน้องเฟิร์นแล้ว
อ่ะอ่ะไหนก่อน อะไรนะครับ
นายดูแลความรู้สึกตัวเองยังไงคะตอนเนี้ย เพราะว่าน่าจะ
ผม
hurt
จริงๆผมยังคงต้องทำหน้าที่ต่อในทุกๆวันครับเพราะว่ามันมันเป็นสิ่งที่เราล้มไม่ได้เนาะเรื่องความการดูแลความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของเวลาทุกคนต้องมีเวลาให้ตัวเองได้ค่อยๆคิดได้ค่อยๆทบทวนได้ค่อยๆยอมรับเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติของชีวิตมนุษย์มากเลย
นายได้คุยกับทั้งเฟิร์นทั้งคุณแม่เรียบร้อยแล้ว ทั้งสองคนเข้าใจในการตัดสินใจครั้งนี้ยังไงบ้าง
คุยครับ คุยครับคุยครับก็เข้าใจกันดีครับผม
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นการจบความสัมพันธ์ทั้งที่ยังรักไหมคะน้องนาย
ไม่ได้เรียกว่าจบความสัมพันธ์นะครับ <laughs> ไม่ไม่เรียกว่าจบความสัมพันธ์คืออย่างที่บอกว่าเราถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันเราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกันเรายังส่งกำลังใจให้กันอยู่
คือแค่กลับมาอยู่ในเส้นของ friend zone เหมือนเดิม
<laughs> ก็เพื่อนนะครับกลับมาถอยกลับมาเป็นเพื่อนก่อนเนี่ยความมันอย่างที่ผมแจ้งทุกอย่างเลยว่าเออเราไม่ได้โกรธเกลียดไม่ได้ตัดขาดกันไปครับ
ในวันนี้เฟิร์นเขารู้ไหมคะว่าวันนี้นายจะออกมาพูด
ถ้าถึงจุดหนึ่ง
รู้ครับส่งกำลังใจให้กันครับ
ถ้าถึงจุดหนึ่งที่อะไรมันลงตัวแล้วก็ยังจะได้เห็น moment ของนายกับเฟิร์นในฐานะเพื่อนได้อยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่เคยมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเลยนะครับก็ยังมีความหวังดีแล้วก็ยังต้องทำหน้าที่ให้กำลังใจกันตลอดนะ
พี่สามารถคาดหวัง
ส่วน จ้ะ อะไรนะ
ความสัมพันธ์
คนคนก็ยังลุ้น
ในอนาคต
บ้างไหม
บ้างไหม ไม่ไม่ได้สำหรับสำหรับสำหรับ
เออ
เวลา
แฟนๆที่แบบ
เวลามันอาจจะช่วยอะไร
ครับ
ที่รักและ
เวลามันอาจจะช่วยอะไรให้แบบกลับมาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืมมันมันมันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเป็นมันเป็นอะไรที่ตอบไม่ได้ตัวผมเองก็ตอบไม่ได้หรอกครับแต่ว่าวันนี้เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องให้
พี่คิดว่า
space แก่กันและกันมันเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับในความสัมพันธ์เนี่ยแล้วก็เอ่อที่ผ่านมาเรามีความเชื่อใจกันไว้ใจกันตลอดเพราะฉะนั้น
โอ้เบรกอารมณ์ได้ดีมาก ไม่ได้อันนี้ดู
อ่านั่นแหละนั่นนั่นแหละอ๋อแล้วก็ผมผม
อ่ะน้องนาย
ผมขอพูดถึงกระแสข่าวที่แบบเออผมผมติดตามนะพูดตามตรงเรื่องแบบอ่ะมีมือที่สามไหมอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ผมอยากจะพูดเลยว่าไม่มีไม่มีแน่นอนนะครับตลอดที่เราคบกันมาแบบมันมันอบอุ่นมากเลยนะเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้ทุกคนเอาเรื่องนี้ไปวิพากษ์วิจารณ์กันต่อผมบอกตรงนี้เลยว่าไม่มีอย่างแน่นอน
อืม
กับเรื่องที่มันกระทบ
กระแสข่าวมันมีผลกระทบต่อนายแค่ไหนเพราะว่ามันไม่มันคือมันเยอะมากมีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะมากเลย
แล้วมันมีการพาดพิงคนนั้นทีคนนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ มันเป็นเรื่องปกติของอาชีพผมพูดตามตรงมันเป็นเรื่องปกติแล้วทุกคนมีสิทธิ์ที่จะอ่านข่าวและมีวิจารณญาณนะครับแต่ผมก็เชื่อนะว่าทุกอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเรามีทัศนคติที่ดีเนี่ยมันจะโชว์ให้เห็นว่าเรามองมุมหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเรายังไงกันแน่
แต่มันกระทบต่อหลายๆฝ่ายในฐานะคนเออในฐานะคนกลางที่แบบ
มันกระทบ
จะต้องจัดการเรื่องนี้อะความรู้สึกในช่วงเวลาที่ผ่าน
ยากยากไหม
มันยากลำบากยังไงบ้าง
มามันแบบ
ผมเชื่อว่าทุกคนแบบ มันต้องมีช่วงยากลำบากในชีวิตนะครับเกิดเป็นมนุษย์มันต้องมีทุกข์มีสุขบ้างอะเนาะแต่ผมรู้สึกว่าการเจอความยากลำบากบางครั้งมันเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะมันกำลังบอกบอกว่าเออเราได้เติบโตขึ้นนะ เราไม่ได้ย่ำอยู่ที่เดิมเราไม่ได้อยู่ใน comfort zone ของเรานะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ผมมองว่ามันเป็นอุปสรรคในชีวิตที่หลายๆคนอาจจะต้องเจอกันอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าสุดท้ายอยู่บนพื้นฐานของความรักความเข้าใจเนี้ยมันเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วครับผม
เราเราเติบโตยังไงบ้างเรามองตัวเอง
กว่าจะได้พบกันมันใช้เวลาระยะเวลาประมาณหนึ่งอะน้องนายกว่าจะได้พบกันใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งแต่ว่าในวันที่แบบลดสถานะปีกว่าๆเองนายเสียดายหรือว่ารู้สึกว่ามันเร็วเกินไปบ้างไหมคะ
<laughs> อะไรนะ อืม ที่ผ่านมาไม่เคยรู้สึกเสียดายอะไรเลยนะเราใช้เวลาแบบคุ้มค่าทุกวันทุกวินาทีเลยจริงๆนะมันมี มันมีความสุขมัน happy ทั้งคู่เลยอะแล้วก็ไม่มีอะไรเสียใจเลยเพราะว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วอย่างเงี้ยครับผม
ความรักครั้งนี้ให้อะไรกับนายบ้าง
สามารถ
อะไรนะครับ
ความรักครั้งนี้ให้อะไรกับนายบ้างคะทุกอย่างที่ผ่านมาทุกเรื่องเลย
ให้อะไรกับผมเลยครับ มัน
ความรู้สึกดีๆความรู้สึกดี
อะไรนะ
ความรู้สึกดีๆนะ
มันมันแน่นอนแหละการมีคนรักมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วยิ่งเจอคนรักที่เอ่อเป็นคนที่แบบอบอุ่น มีความกตัญญูซื่อสัตย์จริงใจพูดกันทุกเรื่องมันเป็นสิ่งที่ดีแหละแล้วก็มีแต่ความหวังดีมัน ผมรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตมันก็เป็นสิ่งที่มัน มันอาจจะต้องเจอถึงแม้ว่ามันจะแบบไม่ได้แบบ ดีไปซะทุกอย่างแต่มันก็เป็นปกติของชีวิตมันทำให้ โตขึ้นนะผมก็เรียนรู้ไปกับช่วงเหตุการณ์ชีวิตเวลาเท่าที่เด็กคนหนึ่งจะเติบโตขึ้นมาได้อย่างเงี้ย
ใบเฟิร์นถือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตนาย
เขาเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดในใจผมเลย
ๆแสดงว่าสามารถเจอกันได้ร่วมงานกันได้ใช่ไหมคะ
ผมเชื่อว่าปกติแต่ว่าตอนนี้เราให้พื้นที่กันและกันเนาะแล้วก็ให้ space กันและกันแค่นั้นพอครับผม
สุดท้าย
แฟนๆที่ให้กำลังใจเธอพูดเขาที่หนึ่งที่คอย support เธอตลอด
แฟนๆให้กำลังใจเรา
กำลัง
เวลา
ครับครับ
ใจเยอะ
กำลังใจเยอะมากอยากฝากอะไรถึงแฟนๆ
ได้ได้ก็โอ้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เอ่อติดตามเราทั้งเรื่องชีวิตส่วนตัวแล้วก็เรื่องงานมาตลอดแล้วเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับพวกเราแบบ happy มีความสุขมากๆเลยแล้วก็ ขอขอบคุณ พี่ๆนักข่าวทุกท่านด้วยนะครับที่แบบน่ารักกับพวกเรามาตลอดแล้วก็ขอบคุณเอ่อคนรอบข้างพวกเราทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณ คุณพ่อของคุณแม่เฟิร์นที่เอ็นดูผมมาตลอดนะครับแล้วก็ ผมมองว่ามัน ทุกอย่างมันอยู่บนพื้นฐานของความรักอะนะครับแล้วก็ มันมีแต่ความเข้าใจกันเพราะฉะนั้นถ้าบางอย่างมันใช้เหตุผลไม่ได้มันก็คงต้องปล่อยเป็นเรื่องของเวลาแล้วล่ะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ่ะ insert ถ่ายรูปกันทุกคน
ได้ครับ
ถอยลงโทรทั้งหลังนานที่ถ่าย
อ๋อ
ข้างในถ่ายด้วย